รอบที่หนึ่ง
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว พบศัตรูอยู่ใกล้ๆมีควัน ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time ถูกซุ่มโจมตีถูกซุ่มโจมตีมีอีกทีมอยู่
พบเป้าหมาย
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังชาร์จ กำลังยิงต่อสู้ ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time กำลังโดนยิง เอาไปลูกที่สอง กำลังแจกลูกตะกั่วน็อกเป้าหมายแล้ว ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ มีอันตรายอยู่ใกล้ๆ กำลังยิงต่อสู้
กำลังสแกนพื้นที่
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
พบเป้าหมาย
ยืนยันการสังหาร
ศัตรูของเราพบกับจุดจบแล้วทั้งทีมถูกกำจัด
กำลังชาร์จเกราะอยู่ กำลัง reload กำลังกินลูกตะกั่ว
กำจัดศัตรูแล้ว มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว เช็คพื้นที่ด้วยมีอีกทีมกำลังมา กำลังแจกลูกตะกั่ว
นอกศัตรูแล้ว
ยืนยันการสังหาร
ฉันถูกยิง
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
ระวังมีผู้นำสถิติสังหารคนใหม่ฉันได้ชื่อว่าเป็นผู้นำสถิติสังหารกำจัดศัตรูแล้ว skill ultimate ของฉันพร้อมแล้ว
skill ultimate พร้อมใช้แล้วใครอยากเห็นมันบ้าง
ถึงเวลาเริ่มล่า
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
เราอยู่ในวง safe zone แล้ว ตำแหน่งของเราได้เปรียบ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มี care package กำลังส่งมา
มี care package กำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีพานท้าย sniper ตรงนี้ เลเวลสาม กำลังชาร์จเกราะอยู่ ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จเกราะ
ประทานพลังการมองเห็น
กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉัน
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังชาร์จเกราะอยู่ มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
เจอศัตรู
มองแผนที่ด้วยเรากระจายกันห่างเกินไป
มีกล่องพยาบาลตรงนี้ ฉันถูกยิง
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีศัตรูอยู่ตรงนี้ ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ กำลังรักษาอยู่คอยป้องกันฉันด้วย
รอบที่สองเริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
มีแม็ก เพิ่มความจุกระสุน sniper ตรงนี้เลเวลสาม มาสำรวจแถวนี้กันเถอะ ดูแผนที่ด้วยเรากระจายกันห่างเกินไป
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
มีควัน
มีคน
มีศัตรูอยู่ตรงนี้
อยู่ในการต่อสู้
น็อกเป้าหมายแล้วยืนยันการสังหารแล้ว
ทำได้ดีมากคุณคือผู้นำสถิติสังหาร
ขอเวลาเดี๋ยวกำลังชาร์จ
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม
มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสาม มีแม็กเพิ่มความจุกระสุนหนักตรงนี้เลเวลสาม สามสิบวิมีวง safe zone อยู่ใกล้ๆ
ระยะห่างระหว่างเราช่างไกลนะ มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้ สิบวินาทีมีวง safe zone อยู่ข้างหน้า มีแบตเตอรี่เกราะตรงนี้
กำลังสู้กับศัตรู
คำเตือนวง safe zone กำลังขยับ
ประทานพลังแห่งการมองเห็น
มี care package กำลังส่งมา
พบเป้าหมายมีแค่แพ็กเกจกำลังลงมาของขวัญจากเหล่าเทพ
Sniper ตรงนี้เลเวลสาม
ฉันน็อกศัตรูแล้ว
กำลังยิงต่อสู้
โชคเข้าข้างเรามีเครื่องสร้างไอเทมกำลังลงมา มีศัตรูอยู่ตรงนี้
รอบที่สาม
กำลังหยุดอยู่กับที่รักษาตัวอยู่
เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
กำลังสแกนพื้นที่ มีอีกทีมอยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา กำลัง reload อยู่ในการต่อสู้น็อกศัตรูอีกรายแล้ว
เอาไปลูกที่สอง
กำลัง reload
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว
ประทานพลังแห่งการมองเห็น กำลัง reload
กำลังเคลื่อนที่ฉันถูกพบแล้ว กำลัง reload
ทำได้ดีมาก
กำลังปล่อยระเบิดควัน
กำลังพักชาร์จเกราะของฉันกำลังรักษาบาดแผลอยู่
กำลังยิงต่อสู้
ฉันปลิดชีวิตของศัตรูแล้ว มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม ประทานพลังแห่งการมองเห็น
ถูกพบแล้วกำลังใช้ skill Double Time
ศัตรูถูกน็อกแล้ว
กำลังยิงต่อสู้สังหารเป้าหมายแล้ว
คำเตือน วง safe zone กำลังขยับ
ทำได้ดีมากเราอยู่ในวง safe zone ถัดไปแล้ว ต่อไปลูกที่สอง
มี care package กำลังส่งมา
ศัตรูถูกน็อกเพิ่มแล้ว กำลัง reload
พบศัตรูอยู่ใกล้ๆ คอยมองไว้มีเครื่องมีแม็กเพิ่มความจุกระสุนเบาตรงนี้เลเวลสามกำลัง reload
มหาเทพมอบพลังแห่งการมองเห็นให้ฉัน กำลัง reload
ระวังกำลังปล่อยอาวุธหนัก
รอบที่สี่เริ่มนับถอยหลังก่อนบีบวง safe zone
นี่อยู่พวกนั้นกำลังโจมตีเรา เหลืออีกสองทีมกำลังสู้กับศัตรู
กำลังยิงต่อสู้ยืนยันการสังหาร
กำลังทำเครื่องหมายพื้นที่รอบๆกำลัง reload
มีกระบอกลดแรงถีบตรงนี้เลเวลสาม
กำลังพักชาร์จเกราะของฉัน พบเป้าหมายมีคนยิงมาที่ฉัน ทั้งทีมนั้นถูกกำจัดแล้ว ฉันกำลังชาร์จเกราะ
มีคันชักลูกซองตรงนี้เลเวลสาม
ประทานพลังแห่งการมองเห็น ศัตรูของเราพบกับจุดจบแล้ว ทั้งทีมถูกกำจัดกำลัง reload